พริกเป็นเครื่องเทศที่มีติดไว้ทุกครัวเรือน และยังมีคุณสมบัติเป็นยาสมุนไพร ปัจจุบันมีการปลูกกันอย่างแพร่หลาย เช่นเดียวกับที่ชุมชนบ้านบ่อเจ็ดลูก ซึ่งตั้งอยู่ในตำบลปากน้ำ อำเภอละงู จังหวัดสตูล มีพื้นที่กว่า 795 ไร่ คนในชุมชนมีอาชีพหลัก คือประมงพื้นบ้าน และกิจกรรมปลูกพืชตามฤดูกาล ชุมชนบ้านบ่อเจ็ดลูก พื้นที่ทางการเกษตรส่วนใหญ่เกษตรกรนิยมปลูกพืชไร่ เช่นมะพร้าว ปาล์มน้ำมัน เนื่องจากสภาพเป็นพื้นที่ดินทราย และอยู่บริเวณชายทะเล ประกอบกับพื้นที่มีปัญหาเรื่องน้ำที่ใช้ในภาคการเกษตร ทำให้พื้นที่บ้านบ่อเจ็ดลูก มีแนวทางการทำการเกษตรแบบใช้น้ำน้อย จนกลายเป็นจุดเด่นของพื้นที่ พลิกวิกฤตให้กลายเป็นรายได้ เลี้ยงครอบครัวกว่าแสนบาท บนพื้นที่1ไร่กับแนวคิดการปลูกพริก
ใหญ่นะคะ
นายปีชาอายุ 67 ปีและนางวันเพ็ญจิรพงศ์สองสามีภรรยาวัยเกษียณ ซึ่งทำเกษตรแบบปราณีตมานานกว่า 15ปี
พอจะใช้กรรไกรได้ไหม
เป็นเกษตรกรรายแรกที่ปลูกพริกเป็นรายได้เสริม โดยอาชีพหลักเป็นเกษตรกรปลูกพืชเชิงเดี่ยวคือปาล์มน้ำมัน ระหว่างรอระยะเวลาการเก็บเกี่ยวผลผลิต จึงมีแนวคิดว่าหารายได้เสริมด้วยการนำพริกมาปลูก จนสามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวเนื่องจากพริกสามารถเก็บผลผลิตเร็ว ตลาดมีความต้องการในปริมาณที่มาก และที่สำคัญมีเกษตรกรน้อยรายที่ปลูก ส่งผลให้ผลผลิตมีราคาสูง อีกทั้งพื้นที่มีความเหมาะสม และการจัดการไม่ยาก และมีการผลัดเปลี่ยนพืชที่ปลูกตามตลาดต้องการ เพื่อลดการระบาดของโรคและแมลง การลงมือปลูกพริกครั้งนี้บนพื้นที่ 3 งานจำนวน 1,200 ต้น สายพันธุ์เหลืองอินโดเป็นที่นิยมของตลาด เนื่องจากเม็ดยาว น้ำหนักดี และเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เร็ว ครั้งละ 90-130 กิโลกรัม จำหน่ายผลผลิตในราคา 140 บาทถึง 200 บาท ใช้แรงงานในครัวเรือน สร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวเป็นหลักแสนบาท
ใหญ่ลูกเห็นไหมขนาดว่าตั้งหลายเดือนแล้วลูก ดอกยังใหญ่เลยลูกดูนะตั้งแต่ เหลืองอินโดเขาเรียกเหลืองอินโดค่ะ สวยมากเม็ดโตแล้วก็ ลูกมัน สีสวยลูกสีเหลืองสวยแล้วก็ต้นจะโตแข็งแรง ปุ๋ยเคมีไม่ต้องมากลูกนิดหน่อยเองค่ะ จะใช้ปุ๋ยคอกแล้วก็ปุ๋ยหมักอะไรอย่างเงี้ยลูกค่ะจะใช้ ปุ๋ยหมักส่วนมากสารเคมีก็ไม่ค่อยมีลูกค่ะ
ต้องดูแลเป็นพิเศษอะไรบ้างคะ
ต้องดูแลเป็นพิเศษให้น้ำให้ปุ๋ยสม่ำเสมอค่ะ ต้องดูแลสม่ำเสมอ
สามารถออกได้ทั้งปีไหมคะ
ทั้งปีค่ะได้กินทั้งปีเก็บได้เรื่อยๆลูกแรกๆก็จะได้เยอะแต่พอช่วงหลังๆพอหมดชุดเป็นชุดเป็นชุดลูกเขาจะออกเป็นชุดค่ะ
อืม
เป็นชุดถ้าพอชุดนั้นหมดแล้วก็ออกใหม่อีกเนี่ยลูกนี่ดูเขาก็จะเริ่มออกใหม่อีกแล้วเป็นดอกเล็กๆเนี่ยค่ะเต็มหมดเลยค่ะได้กินทั้งปีลูกได้กินทั้งปี
อืม
ถ้าคนขยันนะคะ
ค่ะ อืม
ทำได้ลูกค่ะ
แปลงนี้นะคะเป็นแปลงที่พี่เขาปลูกพันธุ์เหลืองอินโดนะคะซึ่งเหลืองอินโดเนี่ยจะให้ผลผลิตต่อไร่เนี่ยที่สูงมากนะคะแล้วก็ พื้นที่ตรงนี้นะคะพื้นที่ที่เหมาะกับการปลูกพริกนะคะแล้วก็มีการนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาก็คือในเรื่องของการคลุมแปลงนะคะเพื่อรักษาความชื้นของดินนะคะแล้วก็ ป้องกันในเรื่องของหญ้านะคะการป้องกันกำจัดศัตรูพืชอะไรด้วยนะคะตรงนี้นะคะค่ะ สำหรับการปลูกพืชริมทะเลนะคะส่วนมากริมทะเลเนี่ยค่ะพืชที่เหมาะก็คือจะเป็นพวกมะพร้าวพวกตระกูลปาล์มน้ำมันนะคะ เกษตรกรส่วนมากจะปลูกพืชพวกนี้เป็นหลักอยู่แล้วนะคะแต่ว่าในส่วนของรายได้นะคะ ของปาล์มน้ำมันเนี่ย เดือนหนึ่งเราจะได้ผลผลิตครั้งหนึ่งบางเกษตรกรบางคนก็ใช้ในรอบก็คือ20วันตัดครั้งหนึ่งนะคะทำให้รายได้ตรงนั้นที่จะมาใช้จ่ายในครัวเรือนนะคะมันหายไปนะคะบางปีบางเดือนก็ไม่ได้นะคะ ทำให้เกษตรกรนะคะในส่วนที่อยู่โซนทะเลอะค่ะหันมานิยมปลูกพริกนะคะเป็นรายได้เสริมนะคะเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรเนื่องจากพริกนะคะมีรอบในการปลูกสั้นนะคะปลูกสั้นแล้วก็ปลูกได้ทั้งปีนะคะหมุนเวียนสลับกันไปค่ะ
นอกจากนี้ยังเพาะขยายพันธุ์ให้กับชาวบ้านในพื้นที่ด้วยต้นละ 3 บาท การปลูกโดยจะใช้ผ้ายางคลุมดินกันความชื้นและศัตรูพืช นอกจากนี้จะใช้เศษอวนเหลือทิ้งจากชาวประมง มายึดโยงไม่ให้ต้นพริกที่มีขนาดใหญ่ล้ม ซึ่งทุกปีจะมีการหมุนเวียนการปลูกแตงกวาและบวบเป็นต้น ส่องใต้นิวส์รายงาน